ออสแลมซีไอแอดไนะครับอิซีนะครับเสียงระดับไหนนะครับวันนี้อยู่ที่ผาชนะใดนะครับบนรถไานีตะวันขึ้นก่อนใครในโลกในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันมืดๆอย่างนี้เลยมืดเลยนะออสแามซีไอตัวล่าสุดนะครับผมใหม่ล่าสุดเลย58วัตต์นะครับตรงนี้ไปตั้ง ห้าบแปดาทโอ้เรือเฟืรก็รสอนแล้วนะครับระยะไกลระยะไกลมากนะครับ เรียกายจริงๆเลยแสงคมมานี่มาเข้าคัางกันปดีติดรถมาครับแสงตรงท้องดีมากนะฮะตรงท้องลงพื้นนะเนี่ยพื้นตรงหน้าเนี่ยเด่นมากครับตรงนี้ เด่นมากเลยตรงนี้ทำให้หน้า,นาลูกของเรามองชัดขึ้นเวลาใช้างานนะแสงคมใช้ได้เลยกรุงไกลโอ้ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยไปไหนมาไหนแบบเนี้ยโอ้ตุดชือกยาวเลยไปไหนมาไหนขับสบายนะคับกลางคืน อยู่ทดสอบที่ฐานนาไตรผลนักขานี้นะครับคื่ที่ตะวันขึ้นที่แรกของประเทศไทยเดี๋ยวไปสูงนะครับหลายมากนะดูเอาได้เลยครับ Ah, okay.